สุขโขปุญญัสสะอุจจโย สุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้มุ่งหน้ามาที่อุโบสถวัดหัวค่ายอย่างนี้นะครับ ซึ่งปีแล้วปีเล่านะครับ ผู้รับเหมาคนแล้วคนเล่าหลายผู้รับเหมาแล้วยังไม่เสร็จสักทีนะครับ <laughs> ตอนนี้ได้ผู้รับเหมาคนใหม่แล้ว ก็คิดว่าจะเสร็จแน่นอน คงจะไม่ทิ้งงานแน่นอนนะครับ ผู้รับเหมารายนี้รับประกันการันตีว่าต้องทำให้เสร็จนะครับคุณผู้ชมครับ การสร้างอุโบสถเหมือนกับการสร้างกรุงโรมนะครับ กรุงโรมสร้างเป็นร้อยปี อุโบสถนี้สร้างหลายปีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างอุโบสถจะแล้วเสร็จหรือไม่ประการใดจะต้องเกิดจากความศรัทธาความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชนนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันเสียสละปัจจัยนะครับ ที่จะถวายให้กับวัดหัวค่ายในการนำเงินมาสร้างอุโบสถให้แล้วเสร็จนะครับ หลังจากที่ปรับปรุงซ่อมแซมชำรุดทรุดโทรมมานานนะครับ เพราะว่าอุโบสถหลังนี้นะครับสร้างมานานตั้งแต่สมัยท่านพระครูพิสารศิลพงศ์นะครับ แล้วก็ใช้ประกอบพิธีอุปสมบทบวชนาคนะครับ เป็นหลายรูปทีเดียวนะครับ หลายร้อยหลายพันรูปนะครับ ที่ท่านพระครูพิสารศิลพงศ์อดีตเจ้าอาวาสวัดหัวค่ายอย่างนี้ และก็อดีตเจ้าคณะอำเภอหัวไทรซึ่งผมเป็นศิษยานุศิษย์ของท่านพระครูพิสารศิลพงศ์ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยก็เลยเห็นช่างทำงานอยู่ก็เลยขึ้นมาดูนะครับ ก็เรียนมายังญาติโยมนะครับ ที่มีความศรัทธามีความเลื่อมใสอยากจะร่วมบริจาคเงินสมทบทุนในการก่อสร้างอุโบสถวัดหัวค่ายให้แล้วเสร็จนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ปัจจัยจำนวนมากนะครับ เพราะว่านะครับวัสดุก่อสร้างค่าแรงงานต่างๆมากมายทีเดียวนะครับ ต้นทุนการก่อสร้างนี้สูงมาก เพราะฉะนั้นนะครับก็วอนมายังนักบุญทั้งหลายที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคทรัพย์ ที่จะสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จนะครับ เพื่อจะได้ประกอบศาสนกิจของสงฆ์เพื่อจะได้ประกอบพิธีทางศาสนา หรือลงอุโบสถหรือบวชนาคหรืออะไรก็สุดแล้วแต่นะครับ เพราะว่าอุโบสถหลังนี้สร้างมาจากแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำอย่างรีบเร่งแล้วครับ ก็ขึ้นโครงไว้เยอะแยะแล้วนะครับ รอบอุโบสถหลังนี้ ก็คิดว่านะครับ คงจะต้องแล้วเสร็จแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมครับสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
คุณลุงเชิญไรอะครับ
จุ่มพงครับ
ส้มพง
ครับ
ไม่ใช่โนราส้มพงหน่อยก็ซ้อดาวรุ่งไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ ครับ
คุณส้มพงนามสกุล
กงทองครับ
คงทองนะครับอ่าคุณลุงอ่าแฟกนอกหวาดนอกเอง
ครับ ครับ
โอ้ฝีมือ
วาดภาพเหมือนมาตั้งเด็กอยู่โรงเรียนโพธิ
โอ้ยยะ สุดยอดคุณลุงนี่เป็นความสามารถไม่ได้เรียน
ครับครับ ครับ ไม่ได้เรียนครับ
เกิดจาก
ครับ
ความฝึกฝน
ครับ
เกิดจากความชอบ
ครับ
แต่สิ่งสำคัญต้องมีพรสวรรค์
ครับ
และก็มีพรแสวง
ครับ วาดรูปนั่งค่ายเด็กตั้งเด็กอยู่โพธิ
โอ้ยยะลังกะ
อ่าผมไม่ออกนะครับ
นี่นอกลายกับนอกนี่คุณลุงต้องแฟกหวาดเองแต่ถึงเอาไปทำเพื่อกับไปทำ
ครับ ครับไปข้าวเบาดินเหนียวครับ
ออกข้าวเบาดินเหนียวที่
ข้าวข้าวเบาดินเหนียวอีกที
แต่ต้องทำเป็นเป็นเป็น
ทำเป็นแกตารกขึ้นมานี้บันนี้ก่อนครับ
อ๋อ นี่คิดว่าอุโบสถนี่คุณลุงมารับช่วงต่อที่เขาทิ้งงานไปนี่มี
ครับครับคือ
ปิดว่าทำเซตมาให้งานนี้เซตนะ
เทศครับเทศเทศครับเทศ
อืม
มาแกก็ปัญหาที่ว่าก็ทำ
แกเคย
ไม่ไม่กายอยู่นากันแล้ว
ก็ ก็ทำอย่างไม่เซตนะ
ก็กับกล้องก็ก็คือผมทำลายออกไหม
อ๋อ อ๋อ โอ้ครับได้บุญคุณลุงเอออุโบสถนี่ฐานกรรมศักดิ์สิทธิ์
ครับครับ ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่นะครับ คงจะ ให้โชคให้ลาภเต้นแน่นอนแล้วครับถ้าว่าเต้นทำเซตนี้ครับ
ครับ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  อันนั้นมันอย่างนี้ผมยกมือไหว้คุณลาวกับ
ครับ
ฐานโรงแกเล่งว่า พอฐานกลำคือทักษิณมาเมื่อยังดุนเจอผมมาช่วยวัด
โอ้คน คนนับถือหมาครับท่านพระครูปิชันเนี่ยบอกผมนี่เป็นศิษย์ที่นี่โดยแต่เลยบวช
ครับครับนั่นนั่น ครับ จังมาไม่รู้กี่สิบจังแล้ว
ถูกต้อง
อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้นะเตือนมั่นใจว่าอยู่ได้ต้องเซ็ตนะ
อยู่ไม่ได้ครับ เออเรื่อง ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
อ่าผมมั่นใจว่าผมทำมาเท็จ
ครับครับ
ไล่จังแล้ว
อ่าน่ะ
นานแล้วครับ
ไล่จังแล้วนะ
ไล่จังแล้วก็บอกผมครับ
นี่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 จังเต้นเป็นใครเป็นคนรับเมาเองอ่ะเต้นเป็นทีมันเตือนรับเมาเอง
ผมกับ กับ
ถึงลูกน้องเต้นกี่คน
จิบร่อง
นี่เต้นมาเช้าเย็นกลับหรือว่าพักที่ไหนอ่ะ
มากับบัตรกับบัน
ออกกระบาลนะ
<laughs> กับ
โอ้สุดยอดเลยเต้น
กับกับบัน
สุดยอดสุดยอดมาก
กับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี
ผมบาดรูปเหมือนกับอายุยี่แปดผมบาดรูปเหมือนเลย
ต้นลาดไหวเส้นลายเส้นได้นะ
ไล่ได้ไป
โอ้เก่งมากไม่ต้องไปเรียนจริงพอจังที่ไหนนะ
ครับ ไม่ไม่พอเห็นเพื่อนทำทีเดียวผมทำได้ไหม
ไม่ต้องไปเรียนจังที่
ผมเห็นเพื่อนทำสักทีแหละทำใจ
เต้น เต้นมีพรสวรรค์เทวดาก็ให้มาแล้วเต้น
ครับ ครับ
ครับคุณผู้ชมครับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากทีเดียวครับครับ คุณลุงคนนี้นะครับ เป็นผู้ที่มีความสามารถสร้างสรรค์ผลงานประดิษฐ์ คิดค้นโดยความสามารถ
ดิน ดินเหนียวปานปาน
ทำลายนกลายพญานาคทำได้ตุกลายตุกนกเลย
ตกไล่ตกไล่ตกไล่
นะครับ ช้างส้มพงคงทองอยู่ที่บ้านบ่อลออำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับกำลังรวบรวมประวัติผลงานต่างๆเนี้ยที่คุณลุงได้สร้างท่านผลงานไว้ให้กับสังคมให้กับส่วนรวมเนี่ยครับเพื่อที่จะข้อ นะครับเเพื่อที่จะข้อเป็นศิลปินแห่งชาติคะแนน
ที่ละกิน
คะแนนแรกคุณลุง
กระแรง
คะแนนปัน
รับกระแรงปัน
คะแนนปันเนี้ยกับปันนกปันอะไรไอ้นกลาย
ส่งไปกรุงเทพเลย
ลายพญานาคตอนนี้
ผู้ว่า ผู้ว่าส่งไปแล้ว
ขั้นตอนนะครับรวบรวมข้อมูลส่งไปยังคณะกรรมการที่กรุงเทพมหานครแล้วให้คุณลุงได้เป็นศิลปินแห่งชาติในนามของคนจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะคุณลุงนี่มีผลงานมากมายนะคุณลุงนะ
ครับวัดวัดไรกับผมทำเอง
คุณลุง โอ้วัดวัดใช่คือ
วัดแรมกับผมทำเอง
คือยี่สิบกว่าปีไล่โบสถ์ไล่วัดแล้วครับนั่นคือผลงานของคุณลุง
ครับ มัน มัน วัดวัดไรกับผมทำเอง
ครับ
วัดเจ้าน้ำเบอร์
สมมติว่าคนแรกคลิปนี้อยากจะติดต่อคุณลุงไปทำโบสถ์ที่วัดนั้นวัดนี้ ติดต่อลุงได้ที่เบอร์ไหนครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
คุณผู้ชมครับเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอศูนย์แปดเจ็ด
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สี่สามไปนะ
สี่สามแปดห้าย้ำอีกทีครับคุณลุง
ครับ ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
สี่สาม
สี่สาม
แปดนะ
แปดห้าคุณผู้ชมครับโทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอ ถ้าคุณผู้ชมสนใจโทรมาติดต่อคุณลุงโดยตรงเลยนะครับที่จะติดต่อไปสร้างโบสถ์คุณลุงก็ให้ประสบความสำเร็จนะ
ครับครับ ติด ครับครับ
เป็นกำลังใจให้เสมอครับ
ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณลุงครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขั้นตอนการทำลายกระนกพญานาค
ครับ
นะครับก็มีบาวมีแบบพันนี้แหละถ้าน้ำมัน ถ้าน้ำมันอย่าให้มันติดนะครับเวลาใส่ทอดแบบมาแล้วนะครับนี่ทอดแบบมาแล้วเรียบร้อยนี่ซ้อมเรียบร้อยสมบูรณ์แบบ
อันนี้ออกแบบเอง
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับทีมงานของอ่าคุณลุง ทีมงานของช่างสมพงษ์คงทองก็มีลูกน้องมากมายสร้างงานสร้างอาชีพนะครับสำหรับคนที่สนใจงานด้านนี้ เนี่ยครับก็หลังจากที่แกะเบ้ามาแล้วมันจะมีรอยร้าวเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วก็มาซ่อมนี่เอาน้ำปูนไปหยอดที่รอยร้าวนะครับมันจะเชื่อมติดกันนี่ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นพญานาคอีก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 ลายหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งเลยครับ ช่อฟ้าอ่านี่ช่อฟ้านะครับที่เอาไปวางไว้นะครับนี่สวยงามมากครับ